สารจากเหล่าปรมาจารย์ผู้รู้แจ้ง อัลโซพาลัมบา แปลและเรียบเรียงโดยจิตวันเนส พวกคุณได้ทำงานอย่างหนัก มาเป็นเวลานาน เพื่อสร้างวิถีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น ภายในตัวคุณและบนโลกใบนี้ ชีวิตปัจจุบันของคุณเป็นเพียงหนึ่งในความพยายามเหล่านั้นที่คุณได้ทำ การรับรู้และจดจำความพยายามทั้งหมดที่คุณได้ทำเพื่อนำแสงสว่างเข้ามาและยึดเหนี่ยวไว้ กำลังเป็นไปได้มากขึ้นในตอนนี้ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปิดเผยภายในเกี่ยวกับความพยายามที่คุณได้ทำ ในฐานะตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเป็นอย่างแท้จริง ได้ทำให้เป็นจริงและพิชิตสิ่งที่คุณได้ลงมือทำ ผู้คนหลายพันคนกำลังตื่นขึ้นทุกวัน ต้องขอบคุณความพยายามของคุณและคนอื่นๆที่เป็นดั่งคุณ ผู้ที่รู้จักกันในนามผู้ปฏิบัติงานแห่งแสงสว่าง Light Worker ไม่ว่าพวกเขาจะรู้จักตัวเองด้วยชื่อนั้นหรือไม่ก็ตาม ตอนนี้คุณมีพลังที่จะเชื่อมต่อกับความเป็นพระเจ้าของคุณในรูปแบบที่รวดเร็วและเป็นควอนตัมมากกว่าที่เคย ในขณะที่คุณสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ครอบครัว ชุมชน และโลกของคุณ คุณกำลังรับใช้จุดประสงค์อันยิ่งใหญ่ที่หลายๆชีวิตได้ทำงานมา นี่คือชีวิตที่สมบูรณ์สำหรับคุณ และยังเป็นการเปิดประตูสู่ชีวิตใหม่ ในความเป็นจริงใหม่ที่ปรากฏต่อหน้าคุณ อย่ามองข้ามความจริงนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงที่คุณได้ทำงานมานั้น สุกงอมสำหรับการทำให้เป็นจริงแล้ว มันต้องการจิตใจ หัวใจ และจิตวิญญาณที่แน่วแน่ ในขณะที่เราในอาณาจักรที่สูงส่งทำงานร่วมกับคุณ ทุกโอกาสจะถูกมอบให้เพื่อจัดวางโลกนี้ให้สอดคล้องกับการเลื่อนระดับและการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นสิ่งใหม่ และมันอาจจะไม่สะดวกสบายสำหรับพวกคุณหลายคน ในขณะที่โลกทั้งใบนี้กำลังจะสำเร็จการศึกษาจากระดับจิตสำนึกหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่ง ภายในแต่ละระดับใหม่จะมีระดับและมิติอื่นๆอีก และพวกคุณทุกคนกำลังอยู่ในการเดินทางแห่งการค้นพบและการตรวจสอบความถูกต้องของทุกสิ่งที่คุณเชื่อด้วยศรัทธาและความแน่วแน่มาตลอดชีวิต เสียงของคนจำนวนมากกำลังดังขึ้น และการเปลี่ยนแปลงที่เรียกร้องให้เกิดขึ้นในสถาบันเก่าๆที่ทรุดโทรมของโลกเก่าที่ไม่มีอยู่อีกต่อไป เมื่อผู้คนจำนวนมากขึ้น ตระหนักถึงข้อเท็จจริงนี้ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และรุนแรงมากมายจะยังคงเกิดขึ้นต่อไป ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในอัตราเร่ง และคุณจะถูกท้าทายให้ก้าวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เมื่อเกิดขึ้นจำไว้ว่า คุณได้เตรียมตัวสำหรับวันนี้ที่จะมาถึงแล้ว จงมั่นคงในศรัทธาและความมุ่งมั่นของคุณ และคุณจะได้รับคำแนะนำในทุกวิถีทาง ให้อยู่ในที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม และทำสิ่งที่ถูกต้อง ยืนยันสิ่งนี้และนำไปปฏิบัติทุกวัน ตั้งความตั้งใจของคุณที่จะสอดคล้องกับความดีงามของคุณ และความดีงามของทุกคน วางใจด้วยหัวใจทั้งหมดของคุณว่า คุณจะได้รับการสนับสนุนเสมอในชีวิตประจำวันของคุณบนโลกใบนี้ ที่คุณเรียกว่าบ้าน คุณกำลังปรับตัวให้เข้ากับโลกนี้มากขึ้น และคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่โลกกำลังประสบ คุณมีพลังแห่งความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่คุณเห็นต่อหน้าคุณ โดยยึดมั่นในวิสัยทัศน์ที่สูงขึ้นของโลกที่คุณต้องการอย่างมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวงตาที่รักทั้งหลาย โปรดจำไว้ว่า เมื่อมีพวกคุณจำนวนมากพอที่จะยึดมั่นในวิสัยทัศน์ที่สูงขึ้นนี้อย่างมั่นคงและสม่ำเสมอ ภาพลวงตาทั้งหมดจะถูกชะล้างออกไป และความเป็นไปได้ใหม่อันน่าอัศจรรย์จะเข้ามาแทนที่ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็น และในทุกโลกที่อยู่เหนือสิ่งนี้ จักรวาลของคุณอัศจรรย์เต็มไปด้วยผู้คน และความตื่นเต้นก็สูง การแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนที่คึกคักที่สุด ตื่นตัวระแวดระวังและรับรู้และขี่กระแส การเปลี่ยนแปลงด้วยความสะดวก ความสง่างาม และความมั่นใจ สรุปบทความนี้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นภายในตัวเราและบนโลก เหล่าปรมาจารย์ผู้รู้แจ้งกำลังสื่อสารกับเราว่า เราได้ทำงานอย่างหนักเพื่อนำแสงสว่างเข้ามาและยึดเหนี่ยวไว้ เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนี้ โดยการเชื่อมต่อกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวเรา และรักษาความมั่นคงทางจิตใจ หัวใจและจิตวิญญาณ เราต้องเชื่อมั่นว่าเราจะได้รับการสนับสนุนเสมอ และจดจำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาพลวงตา เป้าหมายคือการสร้างโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและแสงสว่าง ด้วยรัก